สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มแล้วก็จีจี้ไม่ได้เจอหน้าจีจี้นานมากนะคะ
ไม่นานนะ
ก็วันนี้อ้าวเหรอ
<laughs> เราเจอกันทุกวันเราเจอกันทุกวัน
เอา ทุกวันไหนก่อน <laughs> ก็คือวันเนี้ยทุกคนเราก็อยู่กันที่มหาลัยนะคะ นี่เลยแล้วคือฟิล์มอ่ะก็เป็นชุดนักศึกษาทั่วไปเลยนะ แต่จีจี้ก็คือ
การนักศึกษาทั่วไป ทำไมนักศึกษาตรงไหน
<laughs> ทุกตรงเลย <laughs> ก็คือวันเนี้ยเป็นการเปิดเทอมอาทิตย์ที่2แล้วนะคะ ก็คืออาทิตย์แรกอะฟิล์มไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเรามา survey ก่อนว่า
ใช่
คาบแรกเขาสอนอะไรกันบ้างนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ได้อยู่
ได้อยู่
อาทิตย์ที่2เราก็เลยพกกล้องมาเลยนะคะ มาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูว่าเปิดเทอมปี4เป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาอัปเดตชีวิตกันหน่อย
ปีสี่แล้วเหรอ <laughs>
รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเทอมสุดท้ายที่เราได้นั่งเรียนอะไรแบบนี้แล้วก็เทอมหน้าก็แยกย้ายกันไปฝึกงาน
พูดซะเศร้าเลย
<laughs> เศร้าเฉย ก็ตอนเนี้ยเป็นเวลา 7:30ได้แล้วมั้งก็คือวันเนี้ยถึงไวแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปกินข้าวกันก่อนแล้วก็ค่อยไปเรียนแล้วก็เรียนอ่ะทุกคนไปเรียนตึกหน้าเฉย
อืม
งงมากแล้วแบบ ข้างหน้าที่แบบว่าไม่มีที่จอดรถให้เราเลย เราก็เลยต้องแบบว่านั่งรถรางนะคะ
ใช่ใช่
หลังจากที่ไม่ได้นั่งมานานมาก
<laughs>
ปกติก็เรียนแต่ตึก C2 นะคะ คือตึกนิเทศตรงนี้นั่นเอง
ใช่
รอบนี้ไป A4 เงี้ย
บีอืม
B1 เงี้ยคืออะไร
แค่จะเรียนตึกนี้น้อยมากอะ ตึกคณะเราอะ
ใช่ คือเรายังเป็นเด็กนิเทศอยู่นะทุกคน แต่ว่าเราได้เรียนที่ตึกตัวเองน้อยมาก
<laughs>
ไป เช้าๆแบบนี้ หาอะไรกินค่ะหิว
ข้าวเช้านะคะข้าวเช้าสำคัญที่สุดนะคะทุกคนอย่าลืมกินข้าวเช้านะคะนี่
ก๋วยเตี๋ยวทุกเช้า ทั้งเทอม
<laughs> ข้าวหมูแดง
<laughs> เป็นข้าวไง
อืม แล้วทำไมกินก๋วยเตี๋ยวผิดตรงไหนก๋วยเตี๋ยวมันก็เป็นข้าวเส้นมันคือโปรตีนเอ้ยเอ้ย นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
โอเคทุกคนถึงโรงอาหารแล้วนะคะ นี่ ไป หาอะไรกินกัน
เส้น อะไร
นี่นะคะทุกคน
อะไรคะ อะไรคะ
จีจี้ก็คือซื้อข้าวแล้ว ก็เป็น
ข้าวอะไรคะพูดให้ถูก
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
จริง
มื้อเช้าอ่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยว
ต้มยำ
โอเค กินอย่างเงี้ยทุกวันจริงๆทุกคนที่มามหาลัย
ก็มันอร่อยอ่ะทุกคน
คือถ้าถ่ายแบบว่าเป็นไดอารี่ไว้ถ่ายก็คือจะมีแต่ก๋วยเตี๋ยวนะมื้อเช้าอ่ะ
บ้าแกก็พูดเกินไปฉันคือเรื่องจริงค่ะ
<laughs> ส่วนฟิล์มก็วันนี้ก็คือทานเป็นข้าวมันไก่นะคะทุกคน เพราะว่าหมูแดงยังไม่เสร็จ
ตลอดอ่ะ ถ้าหมูแดงใส่ก็คือก็กินหมูแดงแล้วอ่ะ
ใช่แต่มันยังไม่เสร็จไง เราก็เลยได้กินเมนูนี้แทนนะคะ นี่เลย ข้าวมันไก่ทอด โอเค เดี๋ยวแยกย้ายกันไปกินข้าวแล้วก็เตรียมตัวไปเรียน ตอนนี้ก็คือเป็นเวลา 7:41
จริงเหรอ ไม่มีอะไรอะไร
คืออะไร อะไร
ไม่มีอะไร
โอเค เสร็จเหรอ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปเรียนกันแล้วนะคะทุกคนนี่ก็คือ8โมงกว่าแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งรถรางไปเรียนตึก
เอ
A4 ก็เรียนชั้น3นะคะทุกคนเป็นวิชาโฆษณาแอด
แอดโฆษณา เหมือนกัน
ช็อต feel ให้ได้จะเอาทุกอย่างโหงงมากไปทุกคนไปเรียนกันดีกว่าตอนนี้8โมงกว่าแล้วใช่ก็รู้สึกว่าเด็กน้อย
เด็กน้อยอยู่ยังไม่ 40 ไง
ถ้าเทียบกับอาทิตย์ก่อนนะ
อ่าอ๋อ
ถ้า8:40นี่คือคนเริ่มเยอะละ
ใช่
เริ่มสายละ
จะแถวเริ่มยาวละ
อาจารย์เริ่มเช็คชื่อละ
<laughs>
แต่ตอนนี้เรายังชิลได้อยู่เพราะว่าเหลือเวลาอีกเกือบครึ่งชั่วโมงเลยเดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมตัวที่ตึก
ครึ่งชั่วโมงอืม
A ข้างหน้าก่อนเลยละกันเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ท้ายมอเลยอะ เราต้องไปเรียนหน้ามอ
ใช่จริงๆเราสามารถเดินไปได้นะ
ใคร ใคร
อะไรนะ เรา
เราที่แปลว่าจีจี้คนเดียว
เดี๋ยว
ไปทุกคนไปรอรถรางกันดีกว่าเนี่ยรถรางนะ
สรุปวิ่งนะคะมาแล้ววิ่งนะคะ
ไปทุกคนเดี๋ยวขึ้นรถรางเดี๋ยวถ่ายกันต่อ
ตอนนี้นะคะข้างหน้าจะเป็นสิงโตนะคะ
เหมือนอยู่ซาฟารีทุกคนแต่คือเรากำลังนั่งรถรางเวอร์ เสียงรถกระหึ่มมากก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถรางไปเรียนตึก A4 กันทุกคน
ใช่
รู้สึกว่าแบมแบมพูดน้อยนะ
ปกติก็เป็นคนพูดน้อย
เอาไม่ต้องเสียงเล็กด้วย
ปกติคือตะโกนแล้วนะ
คือดูออกนะดูออกว่าฝืน ไปทุกคน let's go
ไปไหนอ่ะ
ไปเรียนค่ะพูดตั้งแต่ต้นคลิปว่าเดี๋ยวเราจะไปเรียน
อ๋อโอเค
วันนี้คุณฟิล์มมีเรียนกี่วิชา
อุ้ย
2วิชาค่ะคุณแบม
อ่าโอเคแสดงว่าทำการบ้านมาอยู่
เราเรียนด้วยกันเนาะ
เออ
ไปเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศภายในมอ
5 minutes later.
ทุกคนลงมาจากรถรางแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ตึก A4 อ่ะ มองซ้ายมองขวาหาห้องเรียนของเรากัน และอยากจะบอกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ฟิล์มรู้ไม่ใช่หรอ
ก็307ไงก็ห้องนั้นแหละ <laughs> มีคนเข้ามายังอยู่แล้ว ไป เข้าห้องเรียนกัน <sighs> นั่งไหน กลางนี้เลยปะล่ะ หรือกูกับมึงจะนั่งหน้าเลย
เลยเหรอ
<laughs> ดูหน้าแบบเดี๋ยวเลยเหรอ
มาเป็นเด็กเรียนอะไรเทอมนี้
อ้าวเทอมสุดท้าย คู่กันสองข้าง อ่ะเนี่ยทำเหมือนแบบเป็นเด็กม.ปลายที่ต้องมาหาที่นั่งแย่งกันเรียน
ก็เด็กมปลายค่ะไม่เด็กมปลายค่ะ
โอเค เข้าห้องน้ำเถอะทุกคนเดี๋ยวเราก็ เข้ามาอยู่ที่ห้องแล้วใช่ไหมเดี๋ยวอาจารย์มาเดี๋ยวเราถ่ายดูกันต่อว่าเป็นยังไงนะคะตอนนี้คือมีเพื่อนอยู่ในห้องประมาณ 2-3 คน ไว้ว่ากัน ทุกคนตอนนี้ 9:01 น.นะคะ อาจารย์เพิ่งมา
<laughs> เธอจะบอกว่าอาจารย์มาเลทเหรอ
แล้วเปล่านะก็ตรงเวลาดี จี้
แต่ว่าไง
แบมเซลอาจารย์
ว่า
ก็คือกูบอกว่า9 โมงแล้วอาจารย์เพิ่งมาแล้วมันก็ขำเลยคืออาจารย์ก็มาตรงเป๊ะนะ
อาจารย์คะเรื่องพระคำนะคะใช่ชื่อปานิตาอ่ะ
ยัง นี่เพิ่งคาบที่2ใจเย็น
โอเคครับอาจารย์สวยมาก
สวยจริงสวยสับระเบิด นี่นะคะทุกคนอาจารย์ก็คือนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วส่วนเพื่อนก็คือทำการบ้านคืองงมาก
วิชาอื่น
วิชาอื่นไม่ว่าแต่คือไปเรียนคาบแรกอาทิตย์ก่อนก็คือได้งานเลยเหรอ
ใช่
ดู
ขยันมาก
ทำงานไม่ว่านะ MacBook ฟิล์มใช้ Wi-Fi ฟิล์มอีก
ใช่
ที่เหลือมันก็นั่งพิมพ์ของมันเอง
ลดโลกร้อนไงแบบว่าไม่ต้องเปิดหลายเครื่องอะไรอย่างงี้ใช้เครื่องเดียวคุ้ม
หรอ เหรอวะมึงก็เปิดพี่ก็เปิดกูก็ต้องเปิดแชร์เน็ตเดี๋ยวดู โหชีวิต
อืมพี่ปีสี่ทำงานอย่างหนัก
หนักแล้วนี่หนักแล้วเหรอ
หนักแล้ว
I สุดารัตน์
ฟิล์มค่ะ
Solution ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่มี Facebook เนี่ยก็จะใช้ไม่ได้เนาะดังนั้นต้องเป็นคนที่มี Facebook เนาะ อ่ะทีเนี้ยในระบบของ Ad Manager เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะ อันดับแรกเนี่ยคือเราสามารถกำหนด target audience ได้เนาะลักษณะ ต้องอธิบายก่อนว่าการ
เอ๊ะ มัน แล้วทำไมของมึงมันมีอ๋อ จีจี้
ทำไมคะ กำลังขายรถ <laughs> จะได้ป่าวะ
พระรามเก้า
เออพระรามเก้า
ร้านขาย
รถ
รถ
อ่า อุ้ยนี่กี่ที่แล้วอะห้าที่
ห้าที่แล้ว
มีสยาม มีตรงสยาม
สยามมันจะแน่น
แต่ว่าเห็นคนออกรถที่นั่นเยอะส่วนใหญ่คนรวยไงก็ออกช็อปตรงนั้นเยอะนะ เห็นขนาดพวกแบบยาลงยาลิสมันยังออกจากพารากอน
แถวลาดพร้าวมีเปล่า
เออลาดพร้าว
ข้างบนพารากอนนึกออก ถนนกาญจนา
ลาดพร้าว
ลองดู
อันนี้คือเรียบด่วนใช่ไหม
ไม่รู้ มั้งไม่รู้มันขึ้นรามอินทรา
เดี๋ยวเขาขอเปลี่ยน
แก้เลย
มันแก้ตรงไหน
กดเข้าไปกดลบแล้วกดลบแล้วเข้าใหม่เลยแต่เนี้ยเอาระยะแบบ10 กิโลภายในพื้นที่หมดเลยนะ
บวกตรงไหนนะ
ชั้นรอบสาขานั้นเพราะว่ามันไม่ได้เยอะถูกปะแต่ถ้าอยู่สาขาเยอะแบบเซเว่นอีเลฟเว่นเงี้ย you ว่าไทยแลนด์ไปเหอะเข้าใจปะ
แต่อาจารย์คะแล้วอย่างแบบว่าอาจารย์บอกว่าคนรวยซื้อรถใช่ไหมแล้วตำแหน่งก็คือถ้าเราควรเลือกตำแหน่งแบบยังไงอะ
อ่ะคนรวยๆน่าตำแหน่งอะไร
ผู้จัดการเจ้าของบริษัทเจ้าของโรงแรม ธุรกิจส่วนตัวก็รวยปะวะ
อ่ะ
ก็ตั้งที่เราคิดว่าเขาสามารถซื้อรถเราได้
ใช่เพราะว่าเราก็ไม่อยากส่งไปหา วัยเขาเรียกชนชั้นกลางปะเออเพราะว่าส่งไปเขาก็ซื้อไม่ได้อยู่ดีถูกปะเออ
ต้องเอาอะไร
ถ้า
ราชการอะไรอย่างเงี้ยด้วยแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเลือกได้อย่างไร
กูเจ็บคือมันเลือกอาชีพได้เยอะไงในนั้นมันเลือกอะไรก็ได้
ข้าราชการเหรอ
ข้าราชการเงินเดือนมันเท่าไหร่วะ
ไม่ได้ป้าข้าราชการเหรอ
ตำรวจ
แต่ถ้าข้าราชการเกษียณนะได้
ก็ทหารใหญ่ๆก็ได้ละ
เออพวกเกษียณยังไงมันก็ได้ค่าบำนาญ
นายกรัฐมนตรี
เออ
เออนักการเมือง
มึงช่วยกู
ว่าอะไรวะ
นักการเมือง
ลองพิมพ์ภาษาไทยก็ได้
One hour later.
โอเคทุกคนเลิกเรียนแล้ว อาจารย์ก็คือใช่ก็คือเลิกตอน 10:34ทุกคนจริงๆข้าวนี้เลิก 11 โมงไปกินข้าวไปหาอะไรกินกันต่อ
วันนี้เป็นวันสุดท้าย
โอเคทุกคนเลิกเรียนแล้วใช่ป่ะที่บอกเมื่อกี้เลิก 10 ครึ่งสรุปยืนตอนเนี้ย
เอาไงรอปะล่ะ
จะ 11 โมงแล้วนะคะรถรางยังไม่มาจนเพื่อนถามว่าเราจะเดินไปดีไหม เราจะเดินไปจริงเหรอเราเรียนนิเทศเลยนะ
ก็บอกเดินไปเรื่อยๆไงแล้วก็เข้ามาแต่ว่าไม่อยู่ตรงโรงอาหารกลางแล้ว
อีกอึดใจเดียวเองนะ
อีซี่
เลือกเมนูกันใหญ่
สมูทตี้อะไรอ่ะ
สมูทตี้
อันนี้เหรอผลไม้เหรอ
แบบเหมือนเด็กอ่ะ จะกินสมูทตี้อะไรก็อื้ออื้อจี้เหมือนเป็นแม่
เราคนเลี้ยงอ่ะ
นี่ทุกคนก็คือมาอยู่ตรงโรงอาหารแล้วแล้วก็เข้ามากินน้ำที่ร้าน มาทุกคนก็คือออกมาจากตรงตึกเรียนแล้วใช่ป้ะแล้วก็นั่งรถรางมานะคะ มาที่ตึกนิเทศเมื่อกี้ก็ถ่ายไปแล้วว่าแบบเพื่อนๆเลือกเมนูน้ำกันไปฟิล์มก็สั่งมาเป็น honey lemon คือตอนแรกก็หาภาษาไทยไม่มีสรุปไปอยู่ฝั่งอังกฤษทุกคนงงมาก แล้วก็เอานี้มาด้วยบลูเบอร์รี่ชีส ร้านก็คือเสียงดังนิดนึงเพราะว่าเขาทำน้ำนะทุกคน ก็จะมีเสียงแบบปัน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  อร่อย
เดี๋ยวพี่
ของจีจี้คืออะไรอ่ะ
คาราเมล
คาราเมลทุกคนจีจี้ชอบกินอะไรแบบนี้
หรอ
ก็เห็นบ่อยนะถ้าเป็นเมนูปั่น
เป็นไง และนี่คือทั้งหมดนี้คือเมนู healthy นะคะ
เดี๋ยวให้ดูที่เพื่อนๆสั่งเมนูกันมา
healthy หิวใจใหญ่ๆ
นี่ทุกคนก็คือมาถึงที่โรงอาหารแต่ว่าโรงอาหารคนเต็มก็เลยมาอยู่ตรงคาเฟ่ สั่งนงสั่งน้ำกันมากิน
อืม
เขาปั่นกันหมดเลยอ่ะเป็นเมนูนมนม
1 hour later.
เย่ก็คือหลังจากที่ทานอะไรเสร็จใช่ปะเมื่อกี้ก็คือเป็น feel แบบนั่งพักแล้วคือตอนเนี้ยเพิ่งเป็นเวลา
ทำไมเปิดไม่ออกอ่ะ
11:43แล้วคาบเนี้ยเรียนเที่ยงมั้งแต่แบบทุกคนคนเต็มห้องงงมาก
อ๋อพี่เปิดผิดด้าน
คือแบบ
ของตะกี้แล้ว
แต่ว่าเพื่อนๆเรากลุ่มของนู้นไงก็มากันแล้ว
อ๋อใช่
ใช่เหรอจำผิดหรือเปล่า
เมื่อกี้มันก็ทักกันอยู่เมื่อกี้มันก็ทัก
ไม่ใช่เพื่อนเรา
จะแกล้งมัน
หน้าฟิล์มยังเหวออยู่ อย่าขอร้องอุ้ยปากซีดกันหมดเลยอะตอนเนี้ย
จะตั้งใจทำ
เดี๋ยวขอเก้าอี้นะ
เติมลิปก่อนดีกว่าทุกคนก่อนเข้าเรียนนะคะ แต่แบบอาจารย์ก็คือนั่งอยู่ตรงนี้ มาตลอดตั้งแต่คาบก่อนหน้าแล้วอาจารย์ก็ยังไม่ได้ลุกไปไหน มาเดี๋ยวเราเตรียมเรียนกันดีกว่า
ไม่หรอ สวัสดีทุกคน
คือตอนนี้เที่ยง 19
ไม่ใช่เที่ยง
แล้วทำไมเราไม่เข้ามาเที่ยงครึ่ง
มันร้อน
ร้อน
แต่จริงๆแล้วมึงจะออกไปดงออกไปเดินก็ได้นะจริงไม่มีใครไม่มีใครว่าไม่มีใครว่าหรอก
หุบปาก เล่นไม่หยุดคำทรงคำสร้อยเนี่ย
มันเป็นองค์มันเป็นเองอ่ะจริงไม่ได้ตั้งจงไม่ได้ตั้งใจหรอกมันเป็นแบบชีวิตประจำวันมันก็ชงใช้อย่างนี้แหละ
ปิดคลิปเลยดีกว่า
เขาฟงจัดฟิลเวอร์
คือตอนเนี้ยเพื่อนก็คือมายังไม่ครบเลยนะทุกคน
นี่ไม่เขาบอก
ไม่รู้พูดไปก่อน
เอา
ไม่กลุ่มหนูเนี่ยน่าจะยังไม่ครบไม่รู้เหมือนกันมั่ว
คลิปนี้เรามาจับผิดฟิล์มกัน
จะผิดอะไรเอ่ย
ทำไมก่อน
ไม่มีพวกเลยเวลา
ไม่กูถามไม่เฉยกูถามไม่เฉยกูไม่ได้พูดคำถามว่าจะผิดเรื่องอะไร
ไม่มีพวก
ก็ไอฟิล์มมันพูดผิด
อ๋อ
เรื่องไหนบ้าง
เออ
แล้วประเด็นคือตอนที่บอกไม่มีพวกอะมีกันอยู่แค่นี้ไง
มีอยู่สามคนเนี่ย
ขอแพนไปให้ดูกลุ่มอื่นนะทุกคน ไปดูเพื่อนกลุ่มอื่น แล้วดูกลุ่มเราดิมีกันอยู่3คน
หน้า
แอบเหงานะ
จริงๆแล้วเรามาสี่คน แต่คนนึงเขาไปเรียนไง
อ๋อน้องเพชรนั่นเองทุกคน
หืม
เออ
หืม
ไปดีกว่าไม่น่าเปิดคลิปเลย
ไปไหนอ่ะ
ไปรอเรียน
แต่เขาจะไม่สอนก่อนเช็คชื่อจริงๆหรอเขาก็คือรอเช็คชื่อเลยนี้
นั่นดิ รอนักศึกษาเตรียมตัว
เขาก็เตรียมตัวกันนานแล้วนะ
อาจารย์บิดแล้วบิดอีกอะ
<laughs>
ทางนี้ก็จะหลับแล้ว
หลับลงอะไรกันล่ะ
พอเหอะ กูอ้อนวอน เช็คชื่อแล้วทุกคน
ปลั๊กครับสาวินี
เป๊ะมากเที่ยงครึ่ง ดูหน้าแบบ
ไม่เคยบอก
บวยอภิญญาครับ พรีมสุดารัตน์
มาค่ะ
เต้จิรายุ พลอยปณิสราครับ
เลขที่ท้ายๆกันหมดเลย
กวางยานิสา
ว้าย
แบมปณิตา
มาค่ะ
เล่นเฮเดอยู่
บิวตี้เบญญาภาครับ สิริดา บางคนอาจจะไม่ได้เรียน acting มาพอไม่ได้เรียน acting มันก็จะไม่มีพื้นฐาน พอไม่มีพื้นฐานเราก็จะไม่รู้ว่าเราจะแก้ไขเนาะพวก acting ของตัวนักแสดงได้ยังไงนะไม่ได้ดูแค่
เพื่อนๆตั้งใจกันมาก
การแสดงอย่างเดียวเนาะไม่ได้ดูแค่ acting อย่างเดียว
ใส่แว่นเปิดมาเดี๋ยวนี้
นะครับแต่เขาดูภาพรวมทั้งหมด
มันอะไร ก็โทรศัพท์ไง
นะก็ดูพวก
ไม่เมื่อกี้
องค์ประกอบศิลป์ทั้งหมดเลยเนาะฉากนะครับแสงสี
อะไรเอ่ยเราสแกนหน้าไม่ได้ด้วย
ใส่เวลาสแกนไม่ติดเหรอ
เสียงอะไรต่างๆเสื้อผ้าหน้าผมผู้กำกับก็จะต้องเห็นอะไรที่มันติดนะผู้
เออ
ไม่
กำกับก็จะคัดนะฉะนั้นคนที่ทำหน้าที่ผู้กำกับจริงๆแล้วครับเขาก็จะเป็นคนที่มีความ
บ้าแกก็ ประหยัด
ก็คือสภาพตอนเนี้ยทุกคนอาจารย์ก็คือสอนตามสไลด์เราไม่รู้ว่าสไลด์อ่ะมีกี่สไลด์
ละเอียดอ่อนในการบันทึกเหมือนกัน นะอย่างที่ครูบอกว่าผู้กำกับ 3อาจจะเป็นคนจบ continue เนาะแต่ผู้กำกับเลยอะครับ
สอนแบบ
ตาดูหูฟัง
เขาก็ต้องจดของเขาเพื่อที่เขาก็ต้อง recheck ว่าถูกหรือผิด
ตาดูหูฟัง
ตาดู
ใช่ไหมครับไม่ใช่แบบปล่อยให้ผู้กำกับ3เป็นคน
ตอนนี้ก็คืออาจารย์ปล่อยแล้วทุกคนแต่ว่าเพื่อนๆยังประชุมหน้าที่การงานเราอยู่เลยเพราะว่าต้องส่งอาทิตย์หน้าอีกแล้ว เจเจเข้าใจไหมที่เพื่อนแบ่งงาน เราทำอะไรกันบ้างสองคน
เราทำ Canva เราเอาเนื้อหาที่เพื่อนๆ midterm ที่เขาเขียนบทมาเข้า Canva ให้มันเป็นสไลด์สวยงามแล้วก็ส่งอาจารย์อุ๊ย
อุ้ยตกใจ <laughs> แล้วคือเราก็มีหน้าที่ในการทำ midterm รอบนี้ก็คือฟิล์มเป็นตากล้องจีจี้เป็นสวัสดิการ
ใช่ทั้งสองน่าจะทั้งสองอันเลยมั้ง
สวัสดิการให้คนในกองด้วยปะ หรือจะได้เรียกใช้
ไม่หมายถึงว่า ไม่อีฉัน
เฮ้ยน่าเขาอยาก
หมายถึงว่าเป็นสวัสดิการหรือการจัดการเงินในกองว่าแบบใช้เงินเท่าไหร่เหมือนกูไปเป็นฝ่ายบัญชีอะไรอย่างนี้
อ๋อเป็น เฮรันยิกเหรอ
เออประมาณนั้นเห็นรันยักษ์
<laughs> ยิก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูอีกทีก่อนไม่แน่ใจเลยอะ
คือเพื่อนอ่ะพิมพ์มาในไลน์เยอะมากทุกคน
ดูเนี่ยดูแลความเรียบร้อยสิ่งต่างๆในกองถ่ายตั้งแต่เรื่องบุคลากรเทคโนโลยีงบประมาณเวลาการถ่ายทำต่างๆก็คือถ่ายไปเลยทั้งวัน24ชั่วโมง
ใช่แล้วคือรอบนี้เราจะมีการออกกองด้วยไม่รู้ว่า
อืม
ฟิล์มจะได้ถ่าย vlog ให้ดูไหมการออกกองกับเพื่อนๆในกลุ่มเพราะว่า
ตุยก่อน ตุยก่อน
มันแอบยากนะ3ตอนแล้วคือมันออกกองใหญ่อะทุกคน
ใช่ใหญ่มาก
ต้องมี3 กล้องต้องมีตัดต่อต้องมีอะไรหลายๆอย่าง
ใหญ่มาก เยอะ
เริ่มเครียดแล้วแต่เห็นแบบนี้คือเราไม่ได้มีเพื่อนแค่3คนนะทุกคนจริงๆเรามีเยอะมาก
แต่
แค่นี้พอเดี๋ยวเพื่อนฟ้อง
เพื่อนบอกติดหน้านะคะติดหน้า
โอเคก็เดี๋ยวไว้คุยเสร็จก็เดี๋ยวออกไปตัดจบข้างนอกแล้วกันเดี๋ยวเราสรุปงานกับเพื่อนก่อน
ได้ ไป
โอเคทุกคนเราก็เรียนเสร็จแล้วนะคะวันนี้ก็ประมาณนี้แหละรู้สึกว่าตั้งใจเรียนอยู่นะ
จริง ก็เลยไม่กำลังจะบอกว่าจริงเลยแล้วก็แบบไปนึกภาพมันที่การถ่าย
จ้ะก็ตั้งใจเรียนนะคะทุกคนวันนี้ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีก็แบ่งหน้าที่การงานกับเพื่อนแล้วก็คาบเช้าก็พอเข้าใจอยู่
ความรู้แน่นๆ
ได้อยู่ทุกคนแล้วก็วันนี้ก็ได้มาทำ vlog ที่มหาลัยนะคะวันแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีๆแล้วก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้หรือว่าอยากดูคลิปมามหาลัยแนวไหนอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย
สุด
สำหรับวันนี้เราสาวๆขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ